สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ปุ๋ยอยู่ที่ Metal Art Gallery นะคะ เป็นบ้านหุ่นยนต์ที่มีความเป็นศิลปะมากๆเลยค่ะทุกคน และความเป็นศิลปะของหมู่บ้านหุ่นยนต์ของเรานะคะ ก็จะใช้เศษเหล็กจากรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์มาทำเป็นหุ่นยนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ และไม่ใช่ศิลปะธรรมดาที่ได้จากเศษเหล็กนะคะไอโซ่รถมอเตอร์ไซค์กับโซ่รถจักรยานค่ะทุกคน สวยมากๆเลย และภาพเสือดาวตัวนี้นะคะ ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็เช็คดีๆนะคะ จะเห็นว่ามีวงแหวนนะคะทุกคนวงแหวนมอเตอร์ไซค์หรือวงแหวนจากรถจักรยานยนต์รวมถึงหัวเทียนนี่ไงและหุ่นยนต์นี้ก็คือได้จากอุปกรณ์จากน็อตค่ะทุกคนนี่เลย จากน็อตแล้วก็เป็นหัวปุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโซ่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทั้งโซ่แล้วก็ปุ่มน็อตนะคะ นี่รายละเอียดมีเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห ถือได้ว่าเป็นศิลปะที่สุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวปุ๋ยจะให้ชมไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะจบคลิปนะ
บ้านหุ่นยนต์ที่สรรสร้างเศษเหล็กเป็นงานศิลปะออกมาได้อย่างน่าทึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ และแหล่งรังสรรค์ศิลปะที่สร้างสรรค์จากเศษเหล็กและวัสดุเหลือใช้ออกมาเป็นหุ่นยนต์หุ่นเหล็ก รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสวยเป็นแหล่งสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหนูๆเป็นอย่างดี รวมถึงสายอาร์ตที่ชอบงานศิลปะชอบถ่ายรูป แล้วก็มีมุมสวยๆแนว street ให้เข้ามาถ่ายรูปบริเวณด้านหน้าแกลเลอรี่จะเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่สูงเด่นเป็นสง่ามองเห็นมาแต่ไกล
ได้ด้วย
ภายในอาคารแกลเลอรี่มีสองชั้นด้วยกัน มีหุ่นยนต์จากการ์ตูน รวมถึงภาพยนตร์ชื่อดังขวัญใจเด็กๆมากมาย มีโอกาสพาเด็กๆมาเที่ยวกันนะคะ เปิดวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ค่ะ